วันนี้หม่าม้าเงินเดือนเข้าแล้ว หม่าม้าก็เลยซื้อ น้ำขนมมาฝากเหมียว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 ดีใจไหมครับ เอ้าทำไมหันก้นให้เออดีใจไหม เอะ ยิ้มหน่อยทำท่าดีใจหน่อยทำท่าดีใจหน่อยค่ะอู้ ดีใจดีใจดีใจแล้วเหรออันนี้คือเหมียวเหมียวดีใจแล้วเหรอ ดูสิหม่าม้า ซื้อ ขนมแมวมาให้เหมียวเหมียว หม่าม้าใจดีนะ อ้าว อ่ะ จะกินขนมหรือจะส่องนก ดีใจไหมคะ ดีใจไหม นี่ เดี๋ยวมาม่าแกะให้นะเดี๋ยวมาม่าแกะให้นะอ่ะ ของเหมียวเหมียวนะ โอ้ <laughs> ดีใจดีใจ